นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Robux Shop TH rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณ 2 นี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate 5.5 ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Upright วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้า The World OVA Over Heaven ตัว ไม่มีโตะนะ อันนี้เติมให้ อ่ะ นี่ครับก็ stat เขานะครับ ก็คือเลือด 2,880 damage อยู่ที่ 249 stat ต่อย 4.5 และ tier เป็น tier SS ก็เท่ากับ Shadow the World Jotaro อะไร Silver Chariot OVA อ่ะประมาณนี้ tier เขานะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่รีวิวเกี่ยวกับLegend ที่เป็นเขาเรียกว่าที่เป็นตัวที่วิวัฒนาการได้ เช่นแบบ The World ธรรมดาเป็น Shadow the World อะไรพวกเนี้ยเป็นการวิวัฒนาการคือน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะมารีวิวก็คือหมดทุกตัวแล้ว น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะน้องๆ อยากจะดูอะไรก็ไปหาดูได้เลยนะครับ Legend ทำให้หมดแล้วนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราต้องขอบคุณน้องคนนี้ก่อนก็คือน้องในดิสพี่นั่นเองนะครับ น้องบอลนะ โอเค ก็ขอบคุณแค่นั้นแหละลุยก็จากกันอยู่แล้ว ตัวนี้แถมเขาให้ stand พี่ด้วยนะคนนี้ หลายๆคนอาจจะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลย เดี๋ยวฟ้ามันจะมืดนะครับ เราจะพูดเอาซะส่วนใหญ่ละกัน คลิกซ้ายครับ damage อยู่ที่ 170 มาสุดท้ายคือ 257 skill E ครับอยู่ที่ 78คลิกขวาครับฟืบ258 skill R ครับ 413 skill T ครับปามีดอยู่ที่ 66 skill Y เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงว่ามันโกงขนาดไหนสำหรับ skill Y เนื่องจาก skill Y เนี่ยมี damage ค่อนข้างเยอะ เยอะมาก Y เนี่ยหลายๆตัวพี่ไม่เข้าใจใช่ไหมตอนนี้พี่เข้าใจแล้วสำหรับ The World เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู skill Y เนี่ยจะเป็นการลดเกราะฝ่ายตรงข้ามนะแต่ damage เท่าเดิมเราจะไม่รู้นะครับว่าเออเฮ้ย damage มันเท่าไหร่แต่ damage มันเท่าเดิมขึ้นเหมือนเดิม แต่เลือดจะลดเยอะขึ้น เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ เนื่องจาก skill Y กับ skill R เนี่ย damage เท่ากัน skill R กับ skill Y damage เท่ากัน เดี๋ยวให้น้องดู skill Y แล้วพี่ก็จะซัดโชว์เลย Y E นะ แบบยาวๆ Y ปึ๊บ damage 413 แล้วเรา E รัวๆ แบบยาวๆเลย เราจะให้ดูนะครับว่าเลือด มันจะเหลือที่ตัว D นะครับตัว D ตรงนี้ D ตัวคำว่า God แล้วเดี๋ยวเรากด R ให้ดูเราต่อยปุ๊บ413 เท่ากันนะจำไว้นะครับว่า damage ของ R กับ Y เท่ากัน แต่รอบนี้ครับเราจะมา R แล้วก็ E ยาวๆ แล้วมาดูครับว่าเลือด R และ E ยาวๆจะอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง เดี๋ยวเราเริ่มเลย R ปุ๊บแล้วก็ซัด E ปุ๊บ มาดูกันว่าจะถึง ID คำว่า God ไหมอ่ะ จบที่ D ตัวนี้ครับ แต่เป็น D คำว่า dummy นั่นเอง ก็ไม่ถึงคำว่า God นะ ก็พอสมควรนะ ก็หลาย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 อยู่อ่ะ ก็ถือว่า ใครหลายคน ก็เคลียร์ประเด็นให้แล้วนะครับสำหรับสกิล Y นั่นเอง น้องสามารถใช้สกิลอื่นตามต่อได้เลย ไม่จำเป็นต้องเป็นสกิล E ก็ได้อ่ะ ต่อมาครับ F ก็เป็นแบบ teleport ปกติเนาะก็มีระยะของมันนะครับ G กัน H ครับเป็น รถถังแก๊สนะ ก็คือเป็นรถแบบ รถระเบิด ถังแก๊ส ตูมdamage ไม่เห็นนะครับ คงไม่ต้องรู้หรอกมันก็ แรงบอกเลยว่าแรงแรงแรงเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกัน Oil Tank อ่ะต่อมา J J ก็บิงต่อย The World ธรรมดาทั่วไปที่บิงต่อยสกิล J ของมันด้วยแหละสกิล Z ครับก็หยุดเวลา หยุดเวลาก็เหมือนเดิมครับ เจ้า The World ก็มีสกิล T ที่เป็นไม้ตายของเขานะปามีดรัวๆ จุบจุบจุบ damage ก็จะโดนลดลงครึ่งนึง เหลืออยู่ 33 นั่นเอง ต่อมาครับสกิล X สกิล X เนี่ยเป็นเหมือนShadow the World นะเอ้ยไม่ใช่ Shadow World DO the World ครับ นี่จับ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 เตะปั้งเหมือนกันเป๊ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสกิล J เราให้ดูอันนี้คือเลือด2,500เดี๋ยวเราเอ้ยไม่ใช่สกิล H เดี๋ยวเราจะกดให้ดู บึ้ม 1,662ใช่ไหมหรือเท่าไหร่วะบางทีมองไม่ทัน ประมาณนี้ แต่ทำไมรถมันเลือดมันเกือบตายแล้ววะ ตอนที่นี่เลือด2,500เอ้ย2,200พูดผิด2,200เออถูกแล้วถูกแล้ว2,250ก็ ถือว่าแรงนะ2,200หรือ2,500ไม่รู้ว่าเขาได้อัพ stat ไหมนะ อันนี้ต้องบอกไปก่อน ก็เมื่อกี้เท่าที่เราเห็นก็คือ1,662ซึ่งมันแรงเท่าเกือบเกือบพอ Bite the Dust เลย แรงพอๆกัน แต่ Bite the Dust เนี่ยคือ2,500ได้ อันนี้คือตีนะคร่าวๆประมาณเกือบ2,500ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า The World OVA นะครับ เดี๋ยวเราก็อาจจะมีสอน combo ต่อแล้วก็ไปตีบอส แล้วก็ไปไล่ฆ่าคนเหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ก็เป็น combo นะครับ combo ก็จะเอาแบบ ง่ายๆนะครับ เนื่องจากตัวนี้มันเป็น regen มันก็เลยตีแรงมากๆ ก็เป็น J นะครับ พุ่งเข้าไปต่อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากด F blink ตามเพื่อกันพลาดของ skill X เสร็จแล้วให้เรากด X ครับพอเขาลุกมาให้กด X ให้เขาลุกก่อนนะครับ เราไม่ต้องไปยืนใกล้มาก ให้เขาลุกปุ๊บลุกเสร็จปุ๊บ มันจะต่อยแล้วล้ม แต่ล้มของ X เนี่ยมันค่อนข้างนานกว่า R นะครับ ให้เรารอสักแป๊บหนึ่งพอเขาลุกให้กด R หรือว่ากด YR ก็ได้ประมาณนี้ แต่พี่จะกด YR ให้ดูนะครับ ก็ เพราะว่า Y มันจะเจาะเกาะใช่ไหมแล้ว R เราจะต่อยแรงขึ้น แล้วเราก็ H ครับเพื่อลดถังระเบิดลง อันนี้คือจะไม่ให้เขาสวนนะครับ แล้วก็คงไม่ทำให้ดูแบบสวนด้วย เพราะ skill ดูค่อนข้างนานนะครับกูเดาว่านะเดี๋ยวมาเริ่มเลยก็ J เข้าไปปุ๊บ อันนี้คือมันไม่กระเด็นใช่ไหมล่ะ ถ้ากระเด็นก็อย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย Y R R ว้าว กดผิด ก็เป็น Y R แล้วก็ H ตุ่ม ตาย ตายแน่นอน เนื่องจาก skill มันค่อนข้างแรง คือ มันไม่ไหวอะ่ะ คือเลือดมันแค่2,800มันไม่ไหวก็เลยเอาแบบไม่ครบแล้วกัน เพราะว่า YR เนี่ยมันเร็วนะครับ เดี๋ยวเรารอ cooldown แป๊บหนึ่ง YR เนี่ยมันค่อนข้างเร็วพอสมควร คือแบบตุ๊บตุ๊บแล้วก็ H คือตายแน่นอนเลือด2,800นี่ขนาดทัด regen นะ ไม่รอด ถ้าเป็นพวกแบบ stat ที่แบบเลเวลเยอะเนี่ย เรื่อง skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างแรง แต่ H เนี่ย ฝ่ายตรงข้ามสามารถ teleport blink ออกได้ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ ใครแม่งจะไปฉุกละหุกว่าเฮ้ย ไม่รู้ว่ามันหนีออกไปปุ๊บแล้วการที่จะ blink ออกแบบเลื่อนมาไปไกล ถ้าเขาไม่ได้เล่นบ่อยๆ มันก็ทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าฝึกแบบสู้ PVP บ่อยอ่ะ การ blink อะไรเหล่านี้มันจะค่อนข้าง พริ้ว เราจะต้องเปิด stance ใช่ไหมพอโดน R ต้องเปิด stance แล้วก็ลุกมา F รถก็น่าจะลงมาใกล้ๆพอดีแล้ว คือแบบมันช่วงเสี้ยววิสั้นๆ เดี๋ยวเราจะ Y ไอ R อะไรนะ Y R แล้วก็ H ให้ดูนะครับ แล้วให้น้องเขาแบบ Z นะ เดี๋ยวรอบนี้ skill Z หนีทันไหม Q Z คิดว่าทันไหม เดี๋ยวลอง นี่ดูนะ Y R ปุ๊บ แล้ว H ลงเลย เห็นปะ มันทันอยู่ คือ ถ้ามันไม่รู้อะ มีแม้ว่ามันจะเตรียมตัวได้เร็วขนาดนี้ ก็แบบคือเป็นช่วงเสี้ยววิ ไม่นานมาก ประมาณวิหนึ่ง เกือบวิ ถ้าไม่รู้ตัวว่าเขาจะใช้ skill combo เนี้ยยังไงก็โดนครับ ง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็พาไปตีบอส
そして時は動き出す。
อ่ะเดี๋ยวเราก็มา test คนนะครับก็ไม่ใช่มาฆ่าคนนะครับ ก็เห็นเป็นอยู่เป็นกลุ่มเดี๋ยวจะตุ้ม เดี๋ยวก็น่าจะมีคน ไอ้นี่นะก็ขอโทษด้วยละกันทำคลิปเนาะแมว ตูมเหี้ยตายหมด ตายจริงเฮ้ยแม่งแรงจัดอะ ดูดิเขาจะมีปฏิกิริยาไงมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยชาโดว์เว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยเชียร์มาเชียร์ มาเว้ยอะไรเราจับอุ้ยตายไปหนึ่ง ดูดิเขาจะมีปฏิกิริยาไงเมื่อเห็นเพื่อนตาย เจ้าอยู่ไหมเจ้าอยู่ไหม เจ้าอยู่ไหม นิ่ง เฮ้ยหยุดเวลาโอ้โหจบแล้ว เนื่องจาก The World OVA มันเดินในเวลาไม่ได้เลยถ้ามันเดินในเวลาได้เนี่ยเรายังพอแบบเอ้ยคนดังวะ บอกคนดังวะ ต่อยธรรมดาวะมันนึกออกเลยเว้ยมันนึกออกแล้วพอโดนข้ามนึกออกเลยวะ <laughs> FC โอเค โอ้โหเฮ้ยมีคนกันว่ะเฮ้ยเย็นไม่สู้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  ไม่สู้ไอ้เอ้ย ไม่สู้ อ๋อ อะไรอะไรคุณรีเจนเว้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ซิลเวอร์ชาร์ลอตรีเจนว่ะ สู้ไม่ได้วะ เฮ้ยรีเจนรีเจนรีเจนเต็มเลยฆ่าดิ มาได้ห้องแล้วไอ้สัส นี่แหละการปั่น เอาดิเอ้ยอยู่ตีเดียวกันปะเนี่ย ใครอยู่แคนไหนบ้างวะเนี่ย ไอดอนเดี๋ยวเชิญตีไป เอ้า เกิดบัตรอะไรขึ้นครับเนี่ย คีย์บอร์ดบั๊กเหรอ เอาดิเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
พี่แจ๊ค Robux
แล้วออกตียังอ่ะ เอายัง ขึ้นไหม โอเคโอเคฆ่าคนดีกว่า ฆ่าคนดีกว่า ระเบิด ตู้ เฮ้ยไม่เอากู เฮ้ยทัดตรงนี้ทัดตรงนี้ เออโหเฮียต่อยมันแรงจังวะ เฮ้ยเฮียเจอ GR ไอ CR ไอ Silver Charlotte แม่งโคตรขัดจังหวะเลย ดู อยู่ไหนวะ ตายปะ
ไม่ตายพี่ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเราขึ้นไม่ได้ เอา วาร์ปไปนู่นเฉย เจริญพร เฮ้ยโอ้โหตายหาแล้วใครหยุดเวลาวะเนี่ย ไอดอนหยุดเหรอ
ใช่
หยุดฆ่าพวกเดียวกันไปแหละ เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยไอสัตว์เอ้ยกูโดนเลย เออตายตายตาย เอา ไม่เอาพวกเด็กนะไม่เอาพวกเด็ก
เอาเลย คนไหนบ้างอะ
ตัวจริงเหรอไอ้วิวไอ้ดีเอาพวกไอ้ที่มันสู้เอาพวกที่มันสู้อย่างเดียว ไม่เอาพวกแบบไก่ พี่ริวเล่นแบบนี้นึกออกแล้ววะ เอ้าเฮียตัวกูบั๊กเอ้า เป็นที่อะไรอ่ะเดินไม่ได้ อ๋อโดนอ๋อ skill GR skill T เขาว่าเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อพอดีเป็นตัว ปลากูมา <laughs> มันมีคนเชื่อว่าเดินเล่น Stand Upright แหละ เขาปั่นดีนะ อยากฆ่า GR เนี่ย ไอ CR อ๋อไม่ใช่ Regen อ๋อโจโจ้อะไรเนี่ย โจโจ้ The Regen ว่ะ Legendary
ตีผมโดนตีโดนชาร์จว่ะ
ตายเหรอ เอ้ย
พอ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเอ้าเฮียโดนหลับไอสัตว์มันมีสามเหมือนกันมันมีสามเหมือนกัน
สามป่ะสามสาม
ไอ้เฮ้ยกูตายกูตาย
เดี๋ยวผมเข้าไปนี่เอง ร่วง
<laughs> ตาย regen จริงปะเนี่ยไอซิลเวอร์ชาร์ลอต น่าจะไม่นะ
น่าจะไม่ แต่ถึงหน้าพี่
อ๋อมาวะมันไม่จบตีมันไม่จบ เราก็ไม่จบเหมือนกัน เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไอสัตว์ ไอ้เอ้ยทำไมเจไม่ไปวะ เฮ้ยงงว่ะเจไม่ไปเฉย ไอ้ไม่ X X X ไม่ไปพูดผิด ต่อยไม่เข้าต่อยไม่เข้า
อ่า
มาแล้ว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 
ยังไง
ไม่ได้เข้ามาทดสอบสังคม <laughs> ทดสอบสังคมเฉย กูมาฆ่าคน กูมาฆ่าคนโดยเฉพาะ เฮ้ย GR GR โอ้ยวอลแคนแบบ สุดยอดไม่แบบไม่ได้นัด
โดนตีดาว
วอลแคนแบบไม่ได้นัด พี่ฆ่า GR ละ
เอือเอือ
ตายปะ
พี่
กำลังไปกำลังไป
ตาย
โอ้โหเอ้ยไม่ทัน
ชนะรีเจนใช่ละ
รีเจนใช่ปะ
ใช่ รุนแรงใช่แหละ
ตายตายตาย แต่พี่ skill เดียวแม่งตายเลยวะ
โดน หมัดอะไรฮาร์มอนทีรู้เลยว่ารีเจนแน่นอนขนาด
เฮ้ยไอ้ดอน
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันพูดเดียวกันนี่มันอยู่นี่
ไม่
เอาดิเอาดิ พวกมันไปไหนวะออกปะมันออกปะ มาอยู่ปะ
ไม่ มา
ไหนวะ
อยู่ฝั่งนู้น
ไอ้ดอนค้างเฉย
เอาไอ้พาอีกตัวนึง
ไปแล้วมั้งกูอะ หรือมันรวมตัวกันวะว่ามันน่าจะรวมตัวกันวะหรือมันก็เปลี่ยนสแตนอะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว งอกันเดือดเดือดนะ เอ้ยเจออยู่กับพี่สองตัวไอ้สัตว์เอ้ยไม่มี skill กระโดดอะไอ้ตัวอ๋อมันมี F นี่หว่าลืมหลบได้หลบได้ ร้อนลัง เอาตัวเดียวกันก่อนละ เอาออกเหรอ
อ้าว ออก
ออกแล้วเหรอ จบแหละ
ใช่
อ๋อนี่มันคนละ clan นี่หว่าอ๋อ clan มันออกหมดแล้ว clan ในโจโจ้
ไม่เลย
โจโจ้
หลังอะ เห็นมันช่วยด้วย
อ๋อไอ clan โจโจ้มันออกไปแล้ว โจโจ้ The Legendary ไปหมดแล้วมั้งใช่ปะ เชี่ยวอแป๊บเดียวเองโหกำลังมันเลย
หาต่อไหมพี่
กี่นาทีแล้ว10 นาทีละไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปตัดนี้ตัดหน่อยให้มันเหลือสัก8 นาทีมันจะได้สั้นแหลกจังเลย ได้อยู่ โอเคพอละ